สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องช่วงประมาณเที่ยงบ่ายโมงฝนกับกำลังลงเม็ด นะครับเดินทางนะครับมาวัดปู่เจ็ดสองมาหาปู่พี่น้องนะครับสาธุบุญนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเพิ่นฝาก
ปูเอาเอาไปอันชุดก่อนเอาไปหกสิบแพ็คแล้ววะ
น้ำมาถวาย อันนี้ปู่เพิ่นกะ
เอาปูก็ เนี่ยเอา
นะครับ
ถวายไปวัดไหม
ถวายต่อ
วัดไหม
วัดที่เพิ่นขาดแคลนนะพี่น้องเนาะอ่าปูเพิ่นกะถวายต่อ นะครับ
เอามาหาสิบแพ็คไปไปหกสิบแล้ว
ครับปู
อันนี้ให้ไปขึ้นแล้ว
เมื่อนี้กับเอฟ ซี เอฟ ซี บ่าวเฒ่า เอฟ ซี แม่หมูพี่น้องนะครับก็ได้นำมาถวายปูอันนี้ห้าสิบแพ็ค
งาน
นะครับเดี๋ยวกับบ่าวเฒ่าจะถวายก็จะได้ยกเลย
งานถวายอยู่นี่เลย
ถวายอยู่นี่เลยเอาปู
เอาไป ไปลงจับจับไอ้เพิ่นอ่ะ
เอาปูครับเอา
เอ้ย
เอาสาธุ
สาธุค่ะ
อ่ะเพิ่นรับให้สาธุบุญ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซีบ่าวเฒ่า
อ่า อนุโมทนา
ค่ะ
ห้าสิบแพ็ค
อืมน้ำทุกคน
นะครับ
อืมประสบลาภ
เอามาไว้ตรงนี้ปูว่าวัดใดหรือ
ขาดแคลน
ขาดแคลนหรือผู้ที่เพิ่นเดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อน แมนแมน
ปูกะเอาน้ำไปบริจาคเอาน้ำไปถวายต่อ
ไฟใหม่ แมน แมนแต่ว่ามีปูก็โจเองคือกันแหละเออ
อ่ะสาธุครับท่านผู้ชม กะไล่ซื้อพี่น้องผู้เพิ่นถวายน้ำกะจะเอาไล่ซื้อ
ค่ะ
แมนไปไปลวง
มาให้ปูเปิดดวงให้น้ำ
เปิดดวงให้ปังๆ
อ่า เปิดดวงให้น้ำ
อ่า
เอาเดี๋ยวยกน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้ยกน้ำก่อนผุดละจังเอาไล่ซื้อจังไปฟังน้ำกัน
ค่ะ
เข่าบนเข่าล่างเลยนะปูเนาะ หกเจ็ดตรงๆพี่น้องสองแปดตรงๆนะครับ
มัน มันจัง
สาธุบุญเนาะค่ะ
อ่าแตกบนแตกล่างเอายกน้ำก่อนครับ
สา
กำลังกำลัง
ท่านผู้ชม
เย็นนะคะ
หลายกำลังหลาย
ครับผม สาธุเดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำก่อน
วันนี้แจกหลายต่อวันนี้
นะครับท่านผู้ชม
ฝากน้ำมาถวายปู่เนาะค่ะ
นี่ครับผู้เพิ่นปูกะเอาไปถวายวัดที่เพิ่นขาดแคลนต่อพี่น้องอันนี้เพิ่นก็มารับ
วันที่สามแล้ว
นะครับแล้วหรือ ญาติโยมเดือดร้อนนะครับผมเพิ่นกะ
ค่ะเนาะค่ะ ได้ฝากมา
เอาไปบริจาคต่อนะพี่น้องสาธุบุญเป็นบุญต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าซอยปูยกน้ำก่อนนะครับผม
ค่ะขออนุญาตยกน้ำซอย ปูก่อนนะคะผู้ชม
นะครับผมไปทั้งศาลา
ค่ะแล้วก็แม่หมูก็จะได้น้ำไล่ปู
พี่น้อง
มา
นะครับผู้ที่บริจาคน้ำบ่าวเฒ่าเขียนไล่ซื้อให้นะพี่น้องเนาะและบางท่านเพิ่นก็บ่ได้ให้ออกน้ำสาธุบุญน้ำนะครับกระใจปูเนี่ยครับเพิ่นทำพิธีนะครับสวด ตอนเช้าตอนเย็นนะครับเปิดดวงให้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าซอย ซอยเพิ่นยกน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับซอยพระอาจารย์ซอยหลวงพี่ยกน้ำก่อนพี่น้อง นี่แหละครับผม สาธุบุญครับท่านผู้ชม พระอาจารย์กับหลวงพี่ซอยยกพี่น้อง <laughs> นะครับ ปูกะถวายต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับปูกะถวายต่อ นะครับเอ่อหรือบางไหนเพิ่นลำบากเดือดร้อน นะครับปูกะนำไปถวายให้ญาติโยมผู้ที่เพิ่นเดือดร้อนนะครับ สาธุบุญ วัดใดขาดแคลน
โอ้ค่ะ
ไปพุ่นมาปูเลยยงนี่
ปูว่ามันมีอยู่แต่
เอาปูว่านี่แหละครับท่านผู้ชม ปูว่าตรงนี้นะครับพี่น้อง สาธุยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อสาธุบุญนะครับบ่าวเฒ่ากราบปูแล้ว นะครับเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเตรียม
สาธุนะคะ ปูว่า จะมาทำพิธีให้
จะมาฟังน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู
เจริญพรเจริญพร
อ้าวนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ก็รายชื่อเอ่อรายชื่อนะครับปูที่เพิ่นถวายน้ำ และก็ผู้ที่เพิ่นมาเปิดดวงน้ำปูน้ำท่านผู้ชมสาธุบุญเด้อนะครับท่านผู้ชมอันนี้เอารายชื่อให้ปู
อนุโมทนา
ครับอันนี้
ค่ะ
นำญาติโยมทุกผู้ทุกคน
ก็เพิ่น ครับ
ค่ะ นี่เป็น เอฟ ซี แม่หมูค่ะ
อันนี้ก็เพิ่นทำบุญน้ำปูพี่น้อง
ของปูนะคะ
อันนี้ทำบุญน้ำปู สาธุอันนี้บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูได้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูต่างหาก
อันนี้ค่ะสาธุค่ะ
อ่าเดี๋ยวอะไรก็
เอาสาธุบุญครับผมสาธุปู นะครับผม
นี่นะ
ไล่ซื้อปูกับเจนี่แหละครับ
นี่ถ้าเสียอยู่นี่เด้อก็เห็นว่านะอ่าปังๆเลยนะ
เอ๊ะ นี่ครับอันนี้คุณพี่ปู
นะ
อันนี้เพิ่นว่าเปิดดวงเพิ่นจะขายที
เปิดเปิดไปก่อน อ่า
นี่ครับคุณพี่เพิ่นว่าขายทีเพิ่นว่า
เสียวเสียวไหน
สามสิบล้านนี่ปูนี่เพิ่นฝากไล่ซื้อมานี่
คนที่ไหนที่สองป่ะ
แมนเพิ่นว่าจะขายทีพี่น้องเพิ่นเลยฝากเพิ่นว่าให้ปูเปิดดวงให้แน่นะครับหาขายทีได้ว่าสั่นเพิ่นว่า
ปูค่ะมาใส่หมองนี้นะคะ ปูจะเปิด
<laughs> ครับผม นี่ครับปูกับสวดทำพิธีอยู่นี่แหละให้พี่น้อง
การ ทำพิธีเจ็ดรูป
ครับเจ็ด
ค่ะ
นัก
รูป
เจ็ดลูก
อ่า
ญาติโยม
นะครับผม
คือแนวดีของดีครับกับธรรมจักร
โอ้ถวด
ครับ
บทแรกของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
แล้วอภิธรรมเจ็ดเออ
ครับ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าไปปวดพระแม่นดาแล้วการ พระหงส์มหากาเออ
ครับ
โอ้
คือมิจาร
ค่ะสวดใหญ่เล่นมาค่ะปู
แนวดีๆเออ
อ่าปู
ค่ะ
ใช้มงคลนี่แม่นบ่เลยบทสวด
สวด ปูสวดให้เช้าเย็นได้พี่น้องได้ช่วงเขาพรรษานี่สวดซุมื้อ
คือตลอดฮอดพรรษาครับ
จนวัด
เออออกแม่ออกพรรษาลังเกียกะ
ออกพรรษา ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เข่าทั้งสองสูตรเลยเนาะค่ะ
อ่า นะครับ
มันเปิด
สูตรไม่มีที่ไปเห็นไหมครับมาตัวรองนะครับ
ว่ามันตัดออกแล้วนี่มันมามันมันขยับนะเรียกเรียกขยับนะ
อ่า เห็นไหมปู มาหกเจ็ดตรงๆสูตรจอบร้อยสูตรใหม่ สองแปด ตรงๆพี่น้องแตกบนแตกล่างนะครับผมท่านผู้ชมปู่เจ็ดสอง สูตรนี้ที่จริงปูว่าจะวิ่งเขาปลาปูว่าถ้าซีคู่นี่บ่เขา
บ่บ่วีแล้วที่ครูความเขียนมันเขียนมันขยับมัน
อ่า อ่าปูว่ามันเขียนขึ้นมาอีกเลื่อนมาอีกตัวเห็นไหมพี่น้องปูจับขึ้นมาให้อีกตัวหนึ่ง
ขยับเออมันขยับแล้ว แต่เขาตัด
กับเขาหกเจ็ดธรรมดาสี่ห้าเจ็ดแปดปูเลื่อน
เอา
อ่า
มันขยับแล้วนะ
บ่าวเถาได้บอกปูบ่ต้องบ่ต้องโยนถิ่มดอกปูเอาวะ เอาแม่หมู
เห็นแล้วจ้ะ
เออเออ ท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันงวดนี้พี่น้องหาได้โชคได้หมานอีก ผู้ใด เอฟ ซี อยากจะถวายน้ำปูปูวากระรับอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางปูวา ตรงใดเดือดร้อนเห็นไหมครับปูไก่เพิ่นมาเอานะปูกับถวายต่อ
แล้วเอา
นะครับ อ่า
ไปจุดธูปนั่นนะจุดธูปให้ คนละสิบหก
ไปทอดเทียนเพิ่นมาบอกปู
งาน
ครับ
จุดธูปกลาง
อันนี้ให้ผมไปจุดธูปบ่ปู
จุดจุดจุดนี่ละ
จุดที่นี่ ปูจะผ้าที่ฐานพี่น้องปูจะผ้าเฮ็ดให้ก่อน
สาม
อ่านะครับท่านผู้ชม
ห้า
ท่านผู้ชมปูให้จุดธูปปูจะผ้าเอาเข้าๆนะครับ เปิดดวงให้
สามจบ
ครับ
มันนะโมสามจบ
ท่านผู้ชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตามปูเด้อ
ครับ
ก็บาปใดที่ข้าเคยทำ
บาปใดที่ข้าเคยทำ
เคยท
เจ้าเจ้ากรรมใดที่ข้าเคยสร้าง
เจ้ากรรมใดที่ข้าเคยสร้าง
นายเวรใดที่คอยติดตามขัดขวาง
นายเวรใดที่คอยติดตามขัดขวาง
ำคอยติดตามขัดขวาง
ทวงหนี้กรรมตั้งแต่อดีตชาติ
ทวงหนี้กรรมตั้งแต่อดีตชาติ
ขอจงเปิดทาง
ขอจงเปิดทาง
ให้โอกาสข้าด้วยเถิด
ให้โอกาสข้าพเจ้าพร้อม เอฟ ซี ที่มาเปิดดวง
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ให้ข้าได้มีโอกาส
ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส
สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างหลักปักฐาน
สร้างหลักปักฐาน
มั่นคงมั่งคั่ง
มั่นคงมั่งคั่ง
สร้างบุญ
สร้างบุญ
เพิ่มพูนกุศลบารมี
เพิ่มบุญกุศลบารมี
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มั่งมี
มั่งมี
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
เหลือกินเหลือใช้
เหลือกินเหลือใช้
เหลือได้สร้างบุญกุศล
เหลือได้สร้างบุญกุศล
ส่งบุญกุศล
ส่งบุญกุศล
ให้ท่านได้อนุโมทนา
ให้ท่านได้อนุโมทนา
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
จงช่วยหนุนหนุนหนุนเสริม
จงช่วยหนุนเสริม
เกื้อกูลข้าด้วยเถิด
เกื้อกูลข้าพเจ้าพร้อม เอฟ ซี ด้วยเถิด
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ ยกมือสาธุได้พี่น้องอันนี้เข้า
แม่เข้าเข้า
ปูผ้าสวดให้
แม่พอเปิดทางปู
นะครับ ปูผ้า
ยศกลางแจ้งนี่วิธียศถูกกลางแจ้งและอธิษฐานเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเห็นนะ
ครับ โอ้
ที่อดีตชาติผ่านมาเนี่ย
ครับปู
แล้วเทียมันก็บังไว้นะบังไว้เออ
ครับเดี๋ยวไปปักทูปกันครับ เนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสัญจรนี่ปู
เออแล้วแต่จร
สัญจร
เกี่ยวกับจรไหมเฮาไหม
ร้อยเอ็ด
ไม่สนสัญจรปัว
จรมันลูกกลม
ค่ะ
มันก็มันก็เขา
ครับผม
สูตรบ่จอยก็ได้
สูตรไม่มีที่ไปนะพี่น้องเนาะ
แม่ แม่น
อ่า
ต่อให้
สูตรไม่มีที่ไป
คืออัน ถ้าเหลือเรียกมันเหลือสี่คู่นี่
ครับ
ช่วงนี้กันไม่ใช่ครับอืม
เอาเหลือเหลือสี่คู่ใดปู
กาเรียกเดี๋ยวนะ
เลขมีตัวใดปูอันนี้ เดี๋ยวเบิ่งไอ้งวดที่ผ่านมาที่ปูเขียนให้นี่ท่านผู้ชม เห็นปะพี่น้อง นะครับสองแปด นะครับสองแปดตรงๆบน อันนี้ก็หกเจ็ดตรงๆสูตรไม่มีที่ไป
วันนี้มันก็ได้หมองเก่าไหม
ครับ สองแปดนี่พี่น้องเห็นบ่
อันนั้นคนละสูตรอันนี้จอบร้อย
อ่าอันนี้จอบร้อยที่ปูเนี่ยเนี่ยพูด
ขึ้นร้อยขึ้นร้อยเอาขึ้นร้อยเอานี่คือปูมาคือชุดนี้
<laughs> งวดที่แล้วปูว่าจะให้แต่สุดนี่เด้
เออแม่น
แต่ปูว่าเตะทิมสูตรไม่มีที่ไปหลุดแค่งวดเดียว
เพราะ มันที่มีอันนั้นเดี๋ยวมองเอาเลยนะ
เขามาหางวดงวดที่หกหลุดงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่เจ็ดปูว่ามันเคลื่อนปูเลยเพิ่มขึ้นมาอีกขยับมาอีก
คือชุดชุดนี้มันมันขยับแล้วที่เขาเขาอะไรเบิ้งนี่มันมันขยับมันนี้มันบักหกนะคือคือเรียกเรียกมาบักหกเออ
อีกหนึ่งตำแหน่ง ครับ ครับปู
ก็นั่นดูตามมันตามนี้
เอานี่ ไม่มีสองแปดตรงๆพี่น้องงวดนี้นี่ท่านผู้ชม
มันก็ได้มองเก่าได้ได้สูตรตัวเก่าเลย
ได้ตัวใดแน่ละปู
ก็ สี่ห้าหกใส่เจ็ดไปเก้าคือเก่าแหละ
สี่ห้าหก
แม่น
สี่เจ็ดแปดเก้า
คือเรียกเขาว่ามันหันบ้านนี่นี่
ครับ
สี่ห้าหกนี่คือเรียกมันขยับไปนี่เก้ากับศูนย์นี่มันประมาณแล้วมันไปแต้มหนึ่ง
ครับ
มีสองกับสามประมาณแล้วมาแต้มหนึ่งนี่
ครับปู
ตัวแต้มมือกันนี่มันก็มาหกนี่คือเขาจับมาหกแล้วนี่หกเจ็ดหกแปดหกเก้านี่
ครับ
มันมาที่ตามสี่กับห้ามันมาแล้วประมาณ
งวดนี้ได้ตัวใดปู
นี่ก็มาหมกนี่หกกับเจ็ดเขาเอาตัวนี้เลยนี่เอาตัวเขามาเลยนี่หกกับเจ็ดนี่ก็มาหกเจ็ดอืมหกแปดหกเก้าแค่นี้
ครับ ครับ
อืมแต่เขาตัดออกมานี่ เนี่ย หกเจ็ดมันกันเนี่ยนะหกเจ็ดหกแปดหกเก้านี่นี่ตัวนั้นคือทะลุลงมา
ครับ หาหาเจ็ดหาแปดหาเก้า
แม่นเขาเอาตัวนี้
เอาสองคือคือมีสองเอาสามตัวใส่บปูคือมีสอง
มัน บักสองกับสามเดี๋ยวนี้มันเป็นเลขเด่นอืม
ครับ
เลยจับใส่กันไปเลยเออ
อ๋อท่านผู้ชม
คือเป็นใส่รักร้อยนะมันเลยใส่รักร้อย
อ่าถ้าสามตัวสองห้าแปดห้าแปดห้าเก้าสองหกแปดหกแปดหกเก้าตัวกันคือห้าเจ็ดกับหกเจ็ด
แมน แมน แมนคือเนี่ยคือตัดหางกับห้าห้าแปดหกแปดเนี่ยห้าเก้าหกเก้านี่
อืม ครับ ครับ ห้าเจ็ดหกเจ็ด
แมนคือมันเป็นคู่ตัวใดสองคู่นี่
ครับผม
ถ้าสองกับสามมานี่อาจมานี่ได้เขาเลยเป็นนั่นคู่ตัวใดนะ
เดี๋ยวนะคะปู
สูตรจอบร้อยเดปูป่ะเนี่ย
จอบร้อยมันบ่ทันไหนดิจอบร้อยมันต้องร้อยดิ
ต้องร้อยมากป่ะคะปู
คำว่า
เอา
มันต้องคำนวณอยู่ดีแบบมันมันอยู่ดีให้จะลงนะเออ
อ่า เอาสูตรไม่มีที่ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
เออปักจอบร้อยทำที่ว่าร้อยเนาะเออแต่ว่าเพิ่มมันบ่ร้อยดิ
อ่า
ค่ะ
<laughs> คัน
คำว่าร้อยคือ
ต้องรอ
แมน
ท่านผู้ชม สูตรไม่มีที่ไปนะครับ
แมน
อ่า ห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดนะครับหกแปดหกเก้าหกเจ็ดปูจับสองหรือผู้ใดมักสามจับใส่แต่ว่าปูเน้นที่สองจับสามตัวให้พร้อมงวดนี่
แมน คือนี่น่คือที่ว่าสองชุดนี่ได้
อ่าสองห้าแปดสองหกแปด
แม่มันสิยั่งอยู่นี้ตั้งก็เรือหกแปดสอง
ถ้าเน้นตัวนี้บ่ปูห้าแปดนี่บ่
แม่นสองห้าแปด
หรือผู้ใดมักสี่คู่ก็คือห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าบ่ปู
แม่น
ตัวกันคือห้าเจ็ดหกเจ็ด
แม่น
อ่าสูตร
คือเลขเลขสุดสุดกันแต่ว่าเลขนี่คือสี่คู่นี่เออหนามันมามาแค่นี้
นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชม
คืออันนี้อันนี้เลขไม่มีที่ไป
งวด อ่า
สูตรมันนะ
เห็นไหมครับสูตรไม่มีที่ไปนี่พี่น้อง
ตามันเขียนมันหนีแล้วเขื่อนมา
นะเขียนมางวดที่แล้วหกเจ็ดตรงๆนะครับ
คือเคลื่อนมันเคลื่อนหนีออกก็สี่หาแล้วเราเลยเรียกมันหนีแล้วนี่เออเรียกมันนี่ขยับมาหอนหกนี่อืมคือหกเจ็ดหกแปดของเขานี่
ครับ ครับ
เลขตัวเดียว
เคยเลื่อนนี่แล้วปูเนาะเลื่อนสี่หามาเป็นหกเข่าหกเจ็ดแต่ว่าตัวนี้ยังอยู่อยู่
แมน แมน
อ่าเจ็ดกับแปดยังอยู่ที่ปู
เออ คือเรียกหาอะไรสองตัวเคลื่อนแต่มันนั่นมันถอยมันก็จะเป็นห้าเขาก็เลยเอาหกกับห้านี่นี่เอาสองตัวนี่พอแล้วนี่
ครับ อืม
คือในเนี่ยคือเด่นอย่างนี้มัน แปดกับเก้ามันเด่น
เจ็ดแปดเก้าได้คือเก่าเนาะปู
แมน
เจ็ดแปดเก้าได้คือเก่า
แมนตาเนี่ยคือนี่ จุดเด่นมันคือแปดกับเก้า
ครับ
บน
อืม
จะมาบน อืมเลยจับใส่สองไปเลยสองกับดิ้นบนสาม
ฐาน ฐานฐานเน้นๆตัวใดกับปู ห้าแปด
สองชุดนี่เรียนได้ซ้ำๆกันนี่ห้าแปด ห้าแปดหกแปดนี่เรียก
ห้าแปดหกแปดท่านผู้ชม
แม่เรียกเรียกเรียกสองตัวนี่
อ่าไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
แต่ ถ้าเรียกสามตัวเดียวสองกับสามใส่นี่
สองกับสามใส่
แม่นแค่นี้แหละ
อืม
ห่อเลขตัวสองวิจารณ์
จอบร้อยปูว่าต้องรอต้องรอจอบร้อยพี่น้องอ่าเดี๋ยวจึงรอได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามื้อนี้กับหัวตะวันที่ สิบเจ็ดพี่น้องหวยออกเมื่อวาน
หลวงปู่ที่งาน
<laughs> หลวงปู่ก็ติดงานช่วงนี้งานอ่า
งานหลาย
ทอดเทียน
เยี่ยมงาน
อ่าปูกับเพิ่งมาจากทอดเทียนท่านผู้ชม เอานะพี่น้องนะแคปหน้าจอสูตรไม่มีที่ไปนะครับ เจ็ดงวดหลุดงวดเดียวหลุดงวดที่หกงวดที่ผ่านมางวดที่เจ็ดเข่าหกเจ็ดตรงๆนะครับงวดนี้นะครับ อ่าถ้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้อคือหาแปดหาเก้าหกแปดหกเก้านะครับปูเน้นสองคู่หาแปดก็หกแปด
เอาเบิ้ง เอาเบิ้งส่วนนี้
อ่า
เพื่อความมั่นใจ
ตัวไหนปู
ใช่ละ ใช่นี่ ที่ให้เบ้าเถาเบิ้งหมดก่อนนี่
ครับ
คือสองตัวมาตัวนี้แถวนี่
ครับ
ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอืม หกกับเจ็ดนี่
ครับ
ที่เขาตลาดนี่หกกับเจ็ดเออ
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งหกแล้วก็ ซื้อบลาตาบ่
อืม
<laughs> ตา
เห็น
หก
ไล่ตาไล่
บ่ละปูหกกับเจ็ดปะปู
กับเจ็ดป่ะค่ะ
เออพี่พี่เนาะมันมาแถวนี้
หกกับ ค่ะ
อืม
นี่เออมาถึงแถวเออแม่เนี่ยหกกับเจ็ดเออมาหกศูนย์
หกกับ
มาหกศูนย์
สี่กับห้ามาสี่สอง
มาสี่สอง
ศูนย์กับหนึ่งเออมาศูนย์สี่กับสามหนึ่ง
มา สามหนึ่ง
สองกับสาม มาศูนย์สาม ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
มาสองหนึ่งหกกับเจ็ดมาสี่หก
ครับ มาสี่หก
หกกับเจ็ดนี่มาหันมามาหกเจ็ดมากันนี่วันนี้แปดกับเก้า
ครับ วันนี้แปดกับเก้า
แม่นแต่สองตัวมาตัวนี่มันไปบนไปล่าง
อืม
เออ เอาเลย
วันนี้ได้แปดกับเก้าอีกว่ะปู
แม่นมาหันหกกับเจ็ดเด้
อืม
วันนี้แปดกับเก้าเห็นป่ะนี่
อืม
มันมันซื้อป่ะนี่ <laughs>
มันซื้อนี่บ่ปูตรงนี้บ่
เออมันซื้อกันนี่ซื้อคือเอาสองตัวนี่เอาก้อน
สองตัวนี้
แม่นเห็นป่ะเกิดมานี่
เอางั้นแล้วหกกับเจ็ด
แม่นอันนี้
หกกับเจ็ดก็มาหกเจ็ดน้ำกันนะปูเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ได้หกกับเจ็ด
แม่น
หกเจ็ดเจ็ดมาสี่หก
แม่นมันไปได้บนล่างนะ
อันนี้ศูนย์อันนี้ หนึ่งกับสองบ่
บอกว่านี่สองศูนย์กับหนึ่งมาสองหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งบ่ปู มาสองหนึ่ง
นี่สองกับสาม
สองกับสามมาศูนย์สาม
แม่นมาบนได้ล่างได้อันนี้ศูนย์กับหนึ่งมา
อันนี้ศูนย์กับหนึ่งมาสามหนึ่งกับศูนย์สี่
มา แม่น
อืม
เอาท่านผู้ชม
คือเดินดีสองตัวมาตัวนี่
วันนี้คือแปดกับเก้า
แม่นเขาเลยจับเอาตัวนี้มาใส่อันเลขนั่นมันก็เลยตรงกันกับเลขไม่มีที่ไปเขานี่แต่เก้านี่เขาเลยเป็นตัวเด่น
อ่า อ่า ครับ อืม
แต่เก้านี่ เราเลยจับใส่หากับหกไปเลยนะ
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
นั่นแหละเพื่อความมั่นใจ
นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องสูตรไม่มีที่ไปนะครับผม
มันมาตรงกันกับอันเลขกันนะ
สี่คู่เน้นของปูคือหาแปดหาเก้าหกแปดหกเก้า
แมน แมน แมน
นะครับสามตัวนะครับปูจับสองใส่สองกับสามพี่น้องหลักร้อย
แมนมีแค่นี้
ปูเน้นที่ห้าแปดกับหกแปดได้พี่น้องเด้อปูเน้นให้
บ่หลายหรอก
นะครับหาเจ็ดหกเจ็ดเป็นตัวกัน นะครับก็จะได้หกคู่งวดนี้แต่ว่าสี่คู่ถ้าสี่คู่เน้นคือหาแปดหาเก้าหกแปดหกเก้า
แต่จอบร้อยก็เพื่อเผื่อได้ก่อนลอตเตอรี่มาให้หรอกจอบร้อยนี่เออครับบางอีกกัน
<laughs> อ่ารอบปูกวนทั้งพี่น้องเนาะ
พอถ้าเอาลอตเตอรี่ให้เอาไอ้สูตรจอบร้อย
ครับ ครับผม
อืมจอบร้อยมันกี่สิมันลอตเตอรี่
เอา ครับ
<laughs> เลขสองตัวนะ
เอากลับ กลับขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับที่ได้รวมถวายนามปูพี่น้องให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยนะปูเนาะ
นั่นแหละเว้ยรายชื่อก็เอาขึ้นให้แล้วให้เพิ่นมึงน้ำนะ
เอารับรับพรน้ำปูกันมาเอารับพรเด้อพี่
รับพรเออ
สาธุนะคะ
น้องเด้อ ครับผม
รับพรนำกันนะคะเอฟ
รับพรน้ำปู
ซีค่ะ
พร เจริญเจริญลำรวยๆ
อ่า ครับ
สาธุค่ะ
สิ่งใดบ่ดีก็นั่นไปเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ ครับ
สมปรารถนาประการ
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามิโช ติระโสยะถาสัพพิติโยวาสันตุสัพพะโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังพระลัง
สาธุเอาสาธุเด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มานสวัสดีครับ
สาธุค่ะ